ทุกที่จะมีสุภาพสตรีก่อนเสมอ
ขออนุญาตถามนะคะ แม่ทัพเหนื่อยไหมที่ปกป้องประเทศชาติรู้สึกยังไงบ้างคะ
ขอบครับปรบมือเพื่อนนะครับ เหนื่อยไหมที่ปกเพราะ แม่ทัพ คือทหารอาชีพ เป็นหน้าที่ของ พี่ทหารทุกคนที่ต้อง ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา อธิปไตยของประเทศชาตินั้นมีไว้ให้ลูกหลานพวกเราที่อยู่ในประเทศทุกคน ไม่ว่าท่านจะมาจากที่ใดเชื้อชาติศาสนาใด ขอให้ท่านได้อยู่อย่างเป็นสุข พี่ทหารที่อยู่ตามแนวชายแดนจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แม้ว่าพวกเขา อาจจะเดินหลายชั่วโมงกว่าจะไปถึงฐาน ไม่มีห้องแอร์ไม่มีแม้กระทั่งพัดลม เมื่อกี้เห็นในคลิป เห็นน้องๆทหารพรานหลงป่าเพราะป่าทึบมาก ต้องเอาฮอไปรับ พวกเขา อยู่ได้ เพราะ หน้าที่ของพวกเขา เกิดมาเพื่อสิ่งนี้เพื่อป้องกันอธิปไตยของชาติ ไม่เหนื่อยถ้าแม่ทัพเหนื่อย ไม่มีใครทำทำแทนได้ เพราะสิบกันยานี้ แม่ทัพก็จะเป็นพลเมืองดีต่อไป จากนี้ไปถึงวันที่สามสิบ ไม่มีเวลาที่จะเหนื่อย และจะทำหน้าที่อีกถ้ามีปัญหาตามแนวชายแดน ก็ขอบคุณน้องๆว่าพี่ทหารไม่เหนื่อยและพวกเขามีกำลังใจดีจากแนวหลังโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนทั่วประเทศขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคำถามนักศึกษาของเราด้วยนะครับเดี๋ยวให้น้องนักศึกษามารับ
ได้ของที่ระลึกยัง
wristband นะคะด้านหน้าเวทีของเราได้เลยนะครับ น้องคนเก่งของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาของเรานะวันนี้เรามี
ชื่นชมครับ
wristband สองสีด้วยกันนะคะสีเหลืองนะคะจะรำลึกถึงพระมหากษัตริย์ของเรานั่นเองครับแล้วก็สีเขียวครับรำลึกถึงวีรชนของเรานั่นเองซึ่งในกิจกรรมของเราในวันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยนะคะที่ท่านแม่ทัพของเราได้มีการ รับมอบของที่ระลึก wristband ของเราด้วยนะครับ
คือ รับ wristband แล้วจะได้สิทธิ์ในการเซลฟี่กับแม่ทัพ
เป็นน้องนักศึกษาผู้โชคดีนะ น้องที่ถามคำถามนะคะนี่
เดี๋ยวเรามีคำถามจากนักศึกษาอีก
เซลฟี่ส่วนตัวบนเวทีกันด้วย
หลายท่านนะครับ วันนี้ถือว่านักศึกษาของเรามีประเด็นที่น่าสนใจนะคะที่จะมาแลกเปลี่ยนกับท่านแม่ทัพของเรานะครับก็ขอขอบคุณนักศึกษาของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเชิญนักศึกษาคนที่สองนะครับผม
สวัสดีครับกับผมนายอับดุลฮากิมสัมสุดดีนายกองค์การบริหารนักศึกษาภาคปกติประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผม อยากสอบถามท่านครับว่า ในฐานะนักศึกษานักศึกษาอย่างเราเนี่ยมีบทบาทเพียงเล็กน้อยอย่างมากอย่างเช่น การสร้างความเข้าใจให้กับสังคม และ การพัฒนาหรือการช่วยเหลือชุมชนอย่างนี้ ซึ่งบทบาทของนักศึกษาอย่างเราเนี่ยมีเพียงเล็กน้อยมากๆซึ่งสิ่งเล็กน้อยอย่างนี้ เป็นเป็นการสามารถที่จะ มีความหมาย มีความหมายต่อความมั่นคงของชาติมากน้อยเพียงใดครับขอบคุณครับ
ครับปรบมือเพื่อนนะครับ มีความหมายครับ คือน้องๆน้องทุกคนนี่ ถ้าทำความดีเพื่อเพื่อแผ่นดิน ทำความดีเพื่อชุมชนสังคม นิดหนึ่งก็มีความหมาย น้องๆไปเห็นเพื่อนบ้านเรานี่เป็นเด็กกำพร้า น้องได้ ได้ไปไปพบเขา เอาสิ่งของไปช่วยเหลือเขา ให้เขาได้มีชีวิต ที่ดีขึ้น นำคนป่วย ที่ไม่มีญาติไปส่งโรงพยาบาล มีทุนการศึกษาเล็กน้อย ให้กับน้องๆที่เขาโอกาส น้อยที่สู้เราไม่ได้ ไปช่วยคุณยายที่อยู่คนเดียว ไปซ่อมบ้านซ่อมหลังคาให้กับเพื่อนบ้านเรา สิ่งเหล่านี้มันทำให้ชุมชน เข้มแข็ง น่าอยู่ เขาไม่ถูกทอดทิ้ง เพราะฉะนั้น น้องๆทุกคน ทำความดีได้ ไม่ต้องไปคิดว่าจะต้องทำแบบยิ่งใหญ่เหมือนคนอื่น เขาอาจจะมีเงินเยอะ อาจจะมีทรัพยากรมาก ไม่ต้องเราก็ทำเท่าที่เราทำได้ครับ เพราะนั้นเป็นกำลังใจให้น้องๆอาจจะมีชมรม หรือมีความคิดในการเสียสละ เพื่อเพื่อนร่วมชาติ ชื่นชมและเห็นดีด้วย น้องทำหน้าที่ตัวเองให้ดีนอกจากจะเรียนหนังสือตั้งใจเรียนแล้วเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ เป็นเด็กดีของครูบาอาจารย์เชื่อฟัง และยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นี่ก็คือน้องมีส่วนทำให้ประเทศไทย สามัคคีและเข้มแข็ง
เขาเอาของ
เป็นหนึ่งเดียวได้ ทำให้ประเทศอื่น ต้องคิดหนัก ถ้าเรามีความสามัคคีกันอย่างนี้แล้ว เพราะฉะนั้นก็ตอบคำถามน้องว่า เราทำคนละไม้ละมือทำอะไรก็ได้ แล้วเรามีความสุขได้ช่วยเขา เป็นผลดีต่อชุมชนต่อสังคมต่อประเทศชาติ แน่นอนครับปรบมือเพื่อนนะครับ ครับ
นี่ นะเป็นของที่ระลึกนะคะสำหรับ น้องนักศึกษานะที่ได้ ถามคำถามนะอย่างแม่ทัพภาคที่สองนี่น่าอิจฉาจริงๆเลยค่ะ แอดมินรู้สึกว่าอยากเป็นน้องนักศึกษามากนาทีนี้
ความหล่ออาจจะเชื่อเฉือนกันหน่อยนะ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับ
อ่าสวัสดีค่ะ หนูนางสาวสุนันทาสมบุญขึ้นนะคะเออหนูอยากสอบถามว่า เออเวลาพวกท่านนะคะออกรบกันอย่างเหน็ดเหนื่อยแล้วก็แบบว่า เวลามีข่าวที่แบบว่า ข่าวที่อีกฝั่งหนึ่งเขาแบบว่า fake news กับเราอะค่ะแบบว่าท่าน พวกพวกพี่ไม่เคยโกรธกันเลยเหรอคะหรือว่าแบบมีการจัดการกับความรู้สึกยังไงในเมื่อเราไม่ได้ทำแบบนั้นแต่เขาแบบว่า โยนความผิดมาให้ พวกพี่ๆกันหมดอะค่ะ
ครับปรบมือเพื่อนนะครับ มีการจัดการกับ fake news อย่างไร ในเมื่อพี่ๆทหารที่อยู่หน้าแนว มันเกิดจากกระทบกับความรู้สึก fake news เยอะมาก นะครับผู้นำผู้นำเขมรแล้วก็กระบวนการต่างๆ เขาพยายามที่จะปั่นให้ ให้คนในประเทศนั้นเกลียดชัง เกลียดชังคนไทย สร้างความแตกแยก สิ่งเหล่านี้ พี่ทหารทุกคนก็รู้ครับ แต่สิ่งที่พวกเราจะต้องมั่นคงก็คือต้องมีสติ ในการเสพข้อมูลข่าวสาร จะต้องเชื่อมั่นในระบบงานข่าวเชื่อมั่นในผู้บังคับบัญชา ทหารไม่มีปัญหาครับเขาจะฟังคำสั่งจากผู้บัญชาอย่างเดียว เขาจะเฟกนิวเขาจะว่าเราไง ไม่สนนะครับ ฟังคำสั่งอย่างเดียว เตรียมพร้อมก็เตรียมพร้อม บุกก็บุกโจมตีก็โจมตี เขาจะ fake news อย่างไรว่าเราไปทำนู่นทำนี่เขาก่อน เขาก็บอกว่าเราใช้แก๊สพิษ แก๊สพิษ ซึ่งเราก็ไม่เคยใช้เลยแก๊สพิษ เขาก็บอกว่าเราไปวางกับระเบิดเราก็ไม่เคยวาง ทุกอย่างที่เขาพูดเขาทำเองหมด แล้วเขายิงใส่ที่หมายพลเรือน พี่ๆน้องๆคนไทยเสียชีวิต เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำ ซึ่งทหารไทยไม่เคยทำ ประชาชนนั้นเป็นเป้าหมายที่อ่อนแอและก็น่าสงสาร ไม่เคยอยู่ในความคิด ของทหารไทยที่จะไปทำร้ายประชาชนไม่ว่าจะเป็นประเทศใด เพราะฉะนั้นเฟคนิว จะต้องใช้สติในการ ฟังในการอ่านฝากน้องๆทุกคนด้วยเช่นกัน น้องๆเห็นข้อมูลบางอย่างอย่าเพิ่งไปเชื่อ พวกเราต้องปรึกษาผู้รู้ก่อนปรึกษาผู้อาวุโสคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ว่าใช่หรือไม่อย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่ายๆหลังจากนี้พวกเธอจะต้องมีสติแล้วก็ เป็นผู้ใหญ่แล้ว ฉลาดในการเสพข้อมูลข่าวสาร เพื่อพวกเธอจะต้องเป็นผู้ใหญ่ ทำให้ประเทศชาติมั่นคงต่อไป ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับขอให้น้องๆได้ มุ่งมั่นแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพต่อประเทศชาติต่อไป ซึ่งแม่ทัพมั่นใจว่าพวกเราทุกคนทำได้ครับครับ
อืม จบไปกับอีกหนึ่งคำถามนะของน้องนักศึกษานี่ <laughs> น่ารักนะคะ
ประชาชน
ทุกคนต่างพาอยากจะเป็นนักศึกษากันทั้งหอ
สั่งแม่ทัพทำได้ทุกอย่าง แต่ข้าศึกสั่งไม่ได้นะ เชิญครับเชิญครับเชิญ
สวัสดีครับ คือว่าผมอยากจะถามว่า ท่านแม่ทัพ เคยเครียดไหมครับที่ต้องแบกรับ ชีวิตของกองทัพเอาไว้ ไว้กับคนเดียวครับ
ขอบคุณครับตบมือเพื่อนนะครับ เชิญ พี่ปุ๋ยมอบให้น้อง เคยเครียดไหมน้องถามเป็นแม่ทัพเคยเครียดไหม ก็เป็นปกติมันจะมีปัญหาตลอด ในชีวิตคนเราจะมีปัญหา ปัญหาส่วนตัวปัญหาเรื่องการทำงานมีทุกคนครับ ยิ่งแม่ทัพรับผิดชอบ แนวชายแดน ตั้งแต่จังหวัดเลยไปจนถึง บุรีรัมย์ มันจะมีปัญหา ในเรื่องต้องตัดสินใจ ในเรื่องต้องเอาชีวิต ลูกน้อง ไปแลกกับ การตัดสินใจ แต่ ต้องมาชั่งน้ำหนักให้ดีว่าการตัดสินใจของแม่ทัพนั้นน่ะ มันจะได้อะไรคืนมา มันจะเสียอะไรคืนไป เป็นความเครียดที่ ที่ต้องคิด แต่ จะต้องมีเหตุมีผลมาประกอบ ต้องมีสติในการ ทำงานและสั่งการ แม่ทัพปิดปราสาทตาเมือนธม ยิงกันแน่นอนและสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือ ชีวิตลูกน้อง แน่นอน และมันก็เกิดขึ้น แต่สิ่งที่ได้มา ก็คือแผ่นดิน ที่ทหารต่างชาติมาอยู่นานแล้ว นี่คือสิ่งตอบแทนที่วีรชน เขาต้องพลีชีพไป ทั้งสิบแปดนาย บาดเจ็บ หลายนาย เขาได้ภาคภูมิใจแล้ว รูปสีดำที่ขึ้นบนจอนี่ เขาได้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้ว นี่คือความภาคภูมิใจของความเป็นทหาร เขาเสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่ เครียดไหม เครียดแต่ต้องตัดสินใจบนพื้นฐานของผลประโยชน์ของชาติ และทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นไปตามหลักการทั้งสิ้น แล้วการตัดสินใจแล้วเราต้องยอมรับแล้วก็เดินหน้าต่อ เราจะไม่ไปจมปักกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วคิดอะไรต่อไม่ได้ไม่ใช่ แม่ทัพต้องมีลูกน้องอีก หลายหมื่นคน ที่เราต้องรับผิดชอบเราต้อง คุมประเทศชาติคุมแนวชายแดนให้ได้ เพราะฉะนั้นความเครียดอยู่ที่การ จัดการกับตัวเราให้ถูกต้อง แล้ว มีสติแล้วก็ปล่อยวางก็คือหลักศาสนาของพวกเรานั่นแหละ ที่เราต้อง ต้องทำใจบางอย่างแล้วเดินหน้าต่อ เพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติต่อไปขอบคุณมากครับปรบมือ
เนี่ยค่ะท่านลงมาถ่ายภาพนะถึงด้านล่างเวทีเลยค่ะเป็นน้องนักศึกษานะที่ มีความบกพร่องทางร่างกายค่ะแต่ว่าด้วยความน่ารักของท่านนะคะแล้วก็อีกอย่างค่ะปัจจุบันนี้ทางมหาวิทยาลัยนะคะได้เปิดโอกาสให้กับนักศึกษานะที่มีความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นทางเพศหรือ มีความบกพร่องทางทางร่างกายก็เปิดรับนักศึกษาเหล่านี้เข้ามาเช่นเดียวกับมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาก็เปิดรับเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมนี่เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะกับการบรรยายพิเศษของแม่ทัพกุ้งแม่ทัพภาคที่สองค่ะ นี่น้อง
นี่ครับเหตุผลที่ว่าทำไมเรามาเถียงกันปิดเปิดด่านการเปิดด่านคือทำให้เขาเข้มแข็ง น้ำมันก็จะเข้าปูนซีเมนต์ก็จะเข้า เครื่องอุปโภคบริโภคก็จะเข้าไปจากประเทศไทยทั้งนั้น นี่ครับเหตุผลที่น้องอาจจะไม่ทราบ การพนันก็คนไทยนี่แหละไปเล่นทั้งหมด บ้านแตกสลายขาด เงินหมด ขับรถเข้าไป ขากลับเดินกลับ เพราะว่ารถ ถูกยึด นี่ไงครับสิ่งมัวเมาเป็นผลประโยชน์ ของใครไม่ทราบ แม่ทัพถึงพูดเสมอว่าคิดให้ดีเรื่องด่านคิดให้ดี ครับ เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ เล่าให้พวกเราฟังว่ามันเป็นอย่างนี้แหละ นะครับแล้วก็ขอให้พวกเราได้ติดตามข้อมูลข่าวสาร รัฐบาลก็อาจจะมีเหตุผลเขาต้องฟังอย่างไรอะไรอย่างไร ขอให้พวกเรามีสติในการรับรู้ข่าวสารแล้วก็ ช่วยกันช่วยกันดู ช่วยกัน ดูประเทศไทยของเรา หนึ่งเสียงรวมกันมันก็หลายเสียงแล้วนะครับ นี่ครับเหตุผลขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับท่านแม่ทัพ เรียนท่านแม่ทัพภาคที่สองที่เคารพในนามผู้นำนักศึกษาและนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาข้าพเจ้าขอกราบขอบพระคุณท่านแม่ทัพภาคที่สองเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาบรรยายในหัวข้อรวมเลือดเนื้อชาติไทยเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติในวันนี้สิ่งที่ท่านได้ถ่ายทอดถือเป็นความรู้ที่มีคุณค่าและเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราได้ตระหนักถึงหน้าที่ความรับผิดชอบและความสำคัญของการร่วมกันปกป้องรักษาและทำรงไว้ซึ่งเอกราชอธิปไตยของชาติอันเป็นที่รักยิ่งในโอกาสนี้ข้าพเจ้าและเพื่อนนักศึกษาทุกๆคนขอน้อมแสดงถึงความซาบซึ้งในน้ำใจและขอขอบคุณท่านแม่ทัพท่านแม่ทัพภาคที่สองมาณโอกาสนี้ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงปกป้องทหารกล้าและอธิปไตยของชาติและขอดลบันดาลให้ท่านแม่ทัพภาคที่สองและครอบครัวมีประสบแต่ความสุขความเจริญและประสบความสำเร็จในทุกประการขอบคุณมากครับ
เป็นการกล่าวนะคะเป็นตัวแทนของนักศึกษากล่าวขอบคุณแม่ทัพภาคที่สองแม่ทัพกุ้งของเราค่ะ พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองได้ลงพื้นที่มายังมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะ
ขอขอบคุณผู้นำนักศึกษาของเราด้วยนะครับที่ให้เกียรติมากล่าว
มาบรรยายพิเศษค่ะในหัวข้อ
ให้กำลังใจให้กับแม่ทัพภาคที่สองของเรานะครับที่มา
รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยเพื่อการรักษาอธิปไตยของชาติค่ะ
เยือนนะคะของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาของเรานั่นเองครับก็ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการรับมอบของที่ระลึกนะครับวันนี้มีสองท่านด้วยกันนะครับ
สามารถเรียกเสียงเฮฮาเสียงปรบมือความชอบใจนะสำหรับพี่น้องประชาชนแล้วก็บรรดานักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา
ซึ่งท่าน
กับการต้อนรับ
แม่ทัพภาคที่สองของเรายังคงอยู่บนเวทีนะครับก็ลำดับถัดไปถัดจากนี้นะครับขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจิราพรมั่นเศรษฐวิทย์อาจารย์สาขาการศึกษาปฐมวัยคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาให้เกียรติขึ้นนั่งบนเวทีเพื่อมอบของที่ระลึกขอเรียนเชิญครับ
แม่ทัพภาคที่สองแล้วก็ได้รับฟังบรรยายพิเศษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆแล้วนะสำหรับคำถามที่บรรดานักศึกษารวมไปถึงประชาชนในพื้นที่อยากจะถามท่านแม่ทัพภาคที่สอง มีอีกเยอะนะคะเสียงเรียกร้องมาอีกเยอะเลยนะแต่ด้วยเวลาค่อนข้างที่จะจำกัดนะคะก็ ไม่สามารถที่จะเปิดให้บรรดานักศึกษาและก็ประชาชนได้ถามเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าท่านบอกว่าเดี๋ยว จะไม่มีเวลาได้ถ่ายภาพกับท่านค่ะ อืม เนี่ยค่ะเป็นการมอบของที่ระลึกนะคะจากตัวแทนของ ชาวจังหวัดยะลานะคะนี่ คือบรรยากาศหนึ่งวันแทบจะไม่พอนะคะสำหรับเสียงเรียกร้อง
ขอขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจิราพรมั่นเศรษฐวิทย์นะครับอาจารย์สาขาการศึกษาปฐมวัยคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาเป็นอย่างสูงด้วยนะครับ
ที่อยากจะฟัง แม่ทัพภาคที่สอง ได้พูดคุยกับนักศึกษาและก็ประชาชนค่ะ แล้วก็คุณผู้ชมคงจะได้รับฟังนะคะกับหลากหลายประเด็นหลายคำถามที่บรรดานักศึกษาแล้วก็มีตัวแทนประชาชนนะคะที่ได้ถามคำถามกับแม่ทัพภาคที่สองซึ่งแต่ละ
และลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสิริชัยนามบุรีอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาขึ้นมอบของที่ระลึกให้กับพลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่สองขอเรียนเชิญครับ
คำถามได้รับคำตอบที่ทุกคนชื่นชอบแล้วก็เรียกเสียงปรบมือได้เป็นอย่างดีเลยนะ รู้สึกอยากจะให้ท่านพูดอีกประมาณ ห้าชั่วโมงดีไหมคะแต่ว่าด้วยเวลาจำกัดอย่างที่บอกนะคะ นี่คือบรรยากาศสดๆค่ะที่เกิดขึ้นณหอประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะ กับการที่ชาวจังหวัดยะลาได้ให้การต้อนรับแม่ทัพภาคที่สองค่ะแม่ทัพกุ้งค่ะ พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองมาเยือนในพื้นที่จังหวัดยะลาและได้มาบรรยายพิเศษณหอประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาเพื่อให้บรรดานักศึกษาของมหาวิทยาลัยแล้วก็ บุคลากรทางการศึกษารวมไปถึงพี่น้องประชาชนที่สนใจค่ะเข้ามาฟังการบรรยายพิเศษซึ่งเพิ่ง จบไปเมื่อสักครู่นี้เองค่ะ
ขอขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสิริชัยนามบุรีอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาเป็นอย่างสูงด้วยนะครับแล้วก็ในโอกาสถัดไปหลังจากนี้นะครับจะเป็นการถ่ายภาพร่วมกันนะครับก็ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านรองคณบดีนะครับท่านผู้ช่วย
เอาจริงๆหลายคนบอกว่าอยากจะฟังอีกนะคะแต่ด้วยข้อจำกัดของเราคือเวลานั่นเองค่ะ เต็มอิ่มไหมคะคุณผู้ชม หลายคนบอกว่าอยากจะฟังอีก เนี่ยค่ะ นาทีนี้
อธิการบดีนะครับรวมไปถึงท่านคณะผู้บริหารรวมไปถึงหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านเลยนะครับให้เกียรติขึ้นด้านบนเวทีเพื่อถ่ายภาพร่วมกันกับท่านพลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่สอง
ต้องยกให้ท่านแม่ทัพภาคที่สองเท่านั้นค่ะฟีเวอร์แล้วก็ on tour ไปในหลายพื้นที่ ไม่เว้นแม้แต่พื้นที่ ภาคใต้อย่างจังหวัดยะลาวันนี้ท่านก็มาแล้วนะปรากฏตัวในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะ
รวมไปถึง ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาของเราด้วยนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสิริชัยนามบุรีอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะครับขอเรียนเชิญครับ
ซึ่งการมาเยือนในพื้นที่จังหวัดยะลาในครั้งนี้วันนี้ของแม่ทัพภาคที่สองท่านไม่ได้มาเพียงผู้เดียวค่ะมาพร้อมกับคณะมาพร้อมด้วย พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกและมาพร้อมด้วยว่าที่แม่ทัพภาคที่สี่ค่ะมากันด้วยวันนี้มาอยู่ในสถานที่ตรงนี้ด้วย รวมไปถึงภายในงานก็ยังมีทางด้านของพลตรีกรกฎผู้โชติรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าแล้วก็คณะ มาร่วมให้การต้อนรับแล้วก็มารับฟังการบรรยายพิเศษในครั้งนี้ด้วยค่ะ นาทีนี้หลายคนบอกคอมเมนต์มาว่าอยากถ่ายรูปด้วยอยากให้ท่านไปที่นั่นที่นี่อยากให้ไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ด้วยนะคะคือคิวยาวมากนะใครอยากจะให้ท่านไปที่ไหนอย่างไร
ท่ากด
ต้องรอคิวนะคิวยาวมากนาทีนี้
ท่ากดไลค์ด้วยนะครับขอท่า Y ท่า วาย อาร์ ยู ด้วยนะครับ วาย อาร์ ยูมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาครับ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาแห่งการถ่ายภาพนะคะเป็นที่ระลึกนะคะกับทางด้านของ อธิการบดีมหาวิทยาลัยและก็บุคลากรผู้บริหารของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาด้วยค่ะ
ก็ขอ